สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 26 จากเมื่อวานนี้ 28 กับบรรยากาศที่ณขณะนี้ตลาดเขียวขจีนะ Bitcoin ETH altcoin เขียว แต่เป็นความเขียวที่ต้อง ดูต่อไปต้องดูพฤติกรรม นะเขียวเหมือนลูกชายบอกว่าผมยังตั้งใจเรียน นะเขียวเหมือน สามีบอกว่าจะไม่กลับบ้านดึก ต้องดูพฤติกรรมต้องดูกันต่อไป เพราะ เรายังไม่ recover จากสิ่งที่เกิดขึ้น ช่วงที่เราโดนกระทืบตอนตุลาคม นะครับ แต่สิ่งที่ตอนนี้ ไม่มากก็น้อย พยุงความเขียวของตลาด คือตัวเลข ADP Research หรือ ADP Report ตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชน ที่ล่าสุดเนี่ยออกมาเป็นขาลงนะโดยรวมเป็นขาลง ของบริษัท ที่มีการจ้างงานต่ำกว่า 50 คนลงไปเนี่ย หายไป 120,000 ตำแหน่งสำหรับเดือนพฤศจิกายน ส่วนบริษัทที่มีพนักงานมากกว่า 50 คนขึ้นไปเนี่ยมีการจ้างงานเพิ่มประมาณ 90,000 ตำแหน่ง นะแต่หักลบแล้วเนี่ย งานหายไปประมาณ 32,000 ตำแหน่ง นะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อน ธุรกิจขนาดย่อม คือกระดูกสันหลังนะธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยเขาเรียก mom and pop นะ mom and pop store mom and pop store คือร้านของชำร้านกาแฟ รับเหมาขนาดย่อม car care เป็นต้น นะและ ลูกจ้างของธุรกิจขนาดย่อมเนี่ย ถือเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งของแรงงานในสหรัฐอเมริกาประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 50% นะครับเพราะนั้นความที่การจ้างงานลดลงรายย่อยถูกกระทืบเนี่ย ไม่ดีต่อตลาดไม่ดีต่อเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา แต่อาจจะดีกับ ทั้งอุตสาหกรรมคริปโตดีต่อตลาดหุ้นในเรื่องของราคา นะครับ ดีเพราะอะไร พูดถึงขนาดย่อมก่อนขนาดย่อมเนี่ย ถามว่าทำไม การจ้างงานลดลง ธุรกิจเล็ก cash flow น้อย นะกู้ก็ยาก แล้วก็สายป่านไม่เหมือนรายใหญ่ ไม่สามารถรับแรงกระแทกดอกเบี้ยได้ไม่สามารถรับแรงกระแทกภาษีศุลกากรได้ ในขณะที่รายใหญ่ อย่างพวก คล้ายๆ Big C แมคโครบ้านเราเนี่ย เขารับแรงกระแทกได้ขึ้นภาษีเขาก็ กลืนเหมือนกับ อดเปรี้ยวกินหวานได้ นะ รายย่อยในสหรัฐอเมริกานึกภาพนะครับ คล้ายประเทศไทยนะวันนี้ สมมุติคุณเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว และธุรกิจไม่ดีคุณต้องการแบบ เงินอัดฉีดเนี่ย คุณไปธนาคารวันนี้คุณบอก ขอยืม 200,000 แบงก์บอกสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ เครดิตของคุณแบบนี้ คุณผ่อนทั้งบ้านทั้งรถทั้ง iPhone สิ่งเดียวที่แบงก์ทำได้ คือปั๊มบัตรจอดรถให้คุณ แล้วก็ให้กดแอลกอฮอล์ล้างมือหนึ่งทีนะในขณะที่ธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นหนี้แล้ว100 ล้าน แต่อัวต้องการยืมอีก 20 ล้านเพื่อต่อยอดเนี่ย แบงก์บอกได้ครับพี่ดีครับนาย รอแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นคือเหตุผลที่รายย่อยตอนนี้ธุรกิจ Mom and Pop กำลังถูกกระทืบ และมันเป็นตัวเลขที่เข้าทางเฟดนะเข้าทางเฟดเพราะอะไร เฟดขึ้นดอกเบี้ย เพราะต้องการชะลอเศรษฐกิจ ชะลอเศรษฐกิจ ปรับให้เงินเฟ้อลงมานะแล้วตอนนี้มันชี้เห็นแล้วว่าเศรษฐกิจรายย่อย ซึ่งเกือบจะเป็น 50%ของตลาดแรงงานหรือการจ้างงานของรายย่อยเนี่ยเกือบจะเป็นครึ่งหนึ่งของแรงงานทั้งหมดเนี่ยแสดงว่ารายย่อยรับสภาพดอกเบี้ยสูงๆไม่ได้ ถึงเวลาแล้วที่เฟดต้องมีนโยบายผ่อนคลายนะครับ และมันตรงกับตัวเลขล่าสุดนั้นเพื่อนตัวเลขล่าสุดนะครับ 84.3%คาดว่าเฟดจะลดดอก FOMC 10 ธันวาคมเวลาสหรัฐอเมริกา หรือ 11 ธันวาคมตี 2เวลาไทยนะครับ ส่วนอีกข่าวที่วันนี้ทั้งเซอร์ไพรส์และไม่เซอร์ไพรส์ตลาดคือข่าว Charles Schwab Charles Schwab นะครับ เตรียมเปิดให้เทรด Cryptocurrency เริ่มตั้งแต่ Bitcoin และ ETH ในปี 2026 นะล่าสุดCharles Schwab CEO นะครับ ยักษ์ใหญ่สถาบันการเงิน มีลูกค้ากว่า 35 ล้านบัญชี ออกมาประกาศบอกว่าปี 2026 เนี่ย จะเริ่มเปิดให้เทรด Bitcoin และ Ethereum แบบ Spot โดยจะเริ่มจากกลุ่มลูกค้าเล็กๆ ก่อนที่จะขยายไปทั้งแพลตฟอร์ม และอาจจะหมายถึงเหรียญอื่นๆด้วยกำลังจะตามมานะเรื่องใหญ่เพราะอะไร Charles Schwab เนี่ย นอกจากจะมีลูกค้าฐานลูกค้าอย่างที่เขาบอก 35 ล้านบัญชีเนี่ย เป็นธนาคารของส่วนใหญ่เนี่ย ชนชั้นกลางขึ้นไปนะเป็นกลุ่มคนที่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี รายได้สูง คนเกษียณ แล้วก็พวกbrokerage เนี่ย ค่าธรรมเนียมถูกนะคนใช้ธนาคาร Charles Schwab แทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นกันนะบัตร ATM ของ Charles Schwab เนี่ยรูดได้ทั่วโลกนะมารูดประเทศไทยรูดกสิกรเนี่ย ตู้มันจะขึ้นเลยว่า การรูดเงินต่างประเทศมีค่าธรรมเนียม 200 บาท หรือ 240 บาท คุณจะรูดที่ไทย รูดที่ฟิลิปปินส์รูดที่อินโดนีเซียสปปลาว ถึงสิ้นเดือน Charles Schwab คืนค่าธรรมเนียมทั้งหมดให้คุณนะครับ เป็นแบงค์ที่ต้องการเก็บลูกค้า เป็นแบงค์ที่ต้องการเขาเรียก retention นะให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ต่อ แล้วตอนนี้ถ้าเปิดให้เทรดคริปโต ง่ายๆเลยเพื่อนก่อนที่ BlackRock จะเข้ามาเนี่ย พวกเราคืออันธพาลครองเมืองรายย่อยตลาดจะขึ้นจะลงสมัยก่อนเนี่ยเป็นพวกเรา BlackRock เข้ามา 2024 ทำ ETF พอเข้ามาปุ๊บ BlackRock ครองตลาด ETF ปี 2025 เราเห็นแล้ว ตลาดขึ้นลงไม่ใช่รายย่อย เป็นจากอันธพาลครองเมืองกลายเป็นอันธวาลครองเมือง วานทั้งนั้น นะ 2026 Charles Schwab จะเข้า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเทียบพวกเราชาวบ้านตามดำที่เข้ามาก่อนสถาบันการเงินเนี่ย เราเหมือน คนที่ต่อคิวซื้อ iPhone นะต่อคิวตั้งแต่เที่ยงคืน ซื้อกันคนละก้อนสองก้อน 2026 Charles Schwab เข้ามา เขาจะซื้อทีเป็นลัง 2027 2028 วาฬและเจ้า ลูกใหม่เนี่ย เขาอาจจะซื้อทั้งห้างสรรพสินค้า นะถึงเวลานั้น 1 BTC 10 ล้านบาทพูดแบบเกาๆแบบฝันกลางวันเนี่ย ผมว่าไม่น่าเกิน2รัฐบาลสหรัฐอเมริกา2ประธานาธิบดีไม่น่าเกินหรือถ้าของไทยเนี่ยประมาณ7นายกนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงมองไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ใครที่เตรียมหยุดยาวเดินทางไปไหนมาไหน เมาไม่ขับสำคัญสุดง่วงห้ามขับ เช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ปลอดภัยดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปสุดดาวกับเราจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปหรือจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสปาเซซับและเชนรู้นามแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไปใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป